น้ำมันเครื่องแบตเตอรี่ เช็คช่วงล่าง ออโต้แบ็กที่ 1 เรื่องความจริงใจ เชื่อมั่นได้ทุกบริการ พร้อมให้บริการมากกว่า 120 สาขาทั่วประเทศ
ปอนครับ
อุดมสุขทั้งสองด้านรถยังเคลื่อนตัวได้ดีเฉลิมพระเกียรติร9ทั้งสองฝั่งรถน้อยคล่องตัวครับพี่ตั้ม
ขอบคุณครับต่อกัน4 โมงเย็นเป็นเรื่องครับ
4 โมงเย็นเป็นเรื่อง
เป็นเรื่องโดยให้ทุกขั้นของชีวิตได้ไปต่อ ด้วยสินเชื่อจากธนาคารออมสิน
สวัสดีคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ
คุณหทัยรัตน์สวัสดีครับน้องต้น
สวัสดีค่ะพี่ตั้มค่ะ
มา 4 โมงเย็นเป็นเรื่องวันนี้จะพูดถึงเรื่องของเราเกริ่นตั้งแต่เมื่อวานเนาะ
ใช่ค่ะว่าตลอดสัปดาห์นี้หนูก็จะหาเอาเรื่องราวนะคะ พระราชกรณียกิจของ
ครับ
พระองค์ท่านสมเด็จพระพันปีหลวงนะคะมาเล่าให้พวกเราได้ทราบกันนะคะ
ครับ ครับ อ่า
หนึ่งในเรื่องนี้ก็คือเรื่องของศิลปะ
ครับ
โขนค่ะ ถือว่าเป็นศิลปะการแสดงที่งดงามนะคะ เป็นมรดกทางวัฒนธรรมอันทรงคุณค่าของประเทศไทย
ครับ
ทั้งสวยงาม ทั้งสง่างาม ทั้งอลังการอ่อนช้อย คือมีทั้งศิลปะในแขนงต่างๆรวบรวมกันนะคะ
ครับ
ทางด้านของวรรณศิลป์ วิจิตรศิลป์ ดุริยางคศิลป์ นาฏศิลป์ด้วยทั้งหมดเนี่ยรวมเอาไว้อยู่ในการแสดงโขนค่ะ
ครับ อ่า
ก็จนสุดท้ายเนี่ยนะคะ จากความงดงามประณีตก็ได้รับการขึ้นทะเบียนจากยูเนสโก
ครับ
ให้เป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมวลมนุษยชาติคนไทยนะคะ
ครับ
แล้วก็ถือว่าเป็นสมบัติอันล้ำค่าของไทยด้วย แล้วก็มีการแสดงสืบต่อกันมายาวนานตั้งแต่ในอดีตนะคะพี่ตั้ม
ครับ
จนกระทั่งทุกอย่างเปลี่ยนไปเมื่อยุคสมัยมันเปลี่ยนนะคะ
อืม
ความนิยมของคนที่จะไปนั่งดูโขนนะคะ
ครับ
ก็ลดลง เปลี่ยนไปดูศิลปะในรูปแบบอื่นๆนะคะ
อืม
แล้วก็หลังยุคสงครามโลกเนี่ย ศิลปะโขนไทยก็เรียกว่าอยู่ในขั้นของความเสื่อมที่ค่อนข้างจะเยอะ
ครับ
หนักกว่าในช่วงก่อนๆ
ครับ
ปัจจัยนะคะ ก็ยังมีปัจจัยอื่นๆด้วย เช่น คนที่เขาสืบทอดเนี่ย เขาก็อายุเยอะขึ้น
อื
บางคนก็เสียชีวิต
มครับครับ
นะคะ ตัวพระตัวนาง ตัวยักษ์ ตัวลิง ก็ขาดคนสืบทอดบทต่างๆเหล่านี้
ครับ
แล้วก็ครูโขนเก่าๆหลายๆท่าน บางท่านไม่มีเวทีที่จะแสดงด้วยซ้ำนะคะ
อา
ไม่มีเวทีปุ๊บก็พ่วงด้วยการที่ไม่มีรายได้
อืม
เลี้ยงดูคณะไม่ได้
ครับ
ก็สุดท้ายก็ต้องเลิกเพื่อไปหาอาชีพที่จะสามารถเลี้ยงดูกันได้
ครับ
จนมันแทบจะสูญหายไปเลยค่ะ จึงทำให้สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง
ครับ
หรือว่าพระพันปีหลวง สมเด็จพระพันปีหลวงของเราเนี่ยนะคะ
ครับ
พระองค์ค่ะทรงกังวลว่าศิลปะที่สวยงามนี้จะหายไปจากแผ่นดิน
อืม
จนกระทั่งพระองค์ทรงมีพระราชสวนี
ครับ
นะคะ ที่รับสั่งไว้เมื่อปีพ.ศ. 2550 ปลุกศิลปะการแสดงโขนให้ขึ้นมาโลดแล่นในแผ่นดินไทยอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
แล้วการกลับมาครั้งนี้ยิ่งใหญ่อลังการมากๆนะคะ
ยิ่งใหญ่จริงๆพี่เคยดู คือหมายถึงว่าไม่ได้เข้าไปดูในอะไรนะฮะมหรสพที่เขาคือในโรงละครแล้ว
ค่ะ ลงละคร
ไม่ได้เข้าไปดูในขณะนั้นแต่เคยดู
ค่ะ
ที่เวลาเขาถ่ายมาเป็นเอาดูใน YouTube อะเอาง่ายๆอลังการจริงๆเหาะเหินเดินอากาศกันเลยล่ะ
ค่ะ มากนะคะ การเหาะเหินเดินอากาศเนี่ยมันต้องใช้เทคนิคเยอะมากแล้วก็โอ้โหเรียกว่าเหมือนกับทีม
ใช่ๆๆ
Special Effect ของหนังฮอลลีวูดก็ว่าได้นะคะอย่างนี้คือตัวอย่างนะคะในภาพไลฟ์เราตอนนี้เหาะเหินกันบนนั้น
อืมอือฮึ ครับ อา
ใช้สลิงนะคะ
ครับ
รวมไปถึง ช้างหรือแม้กระทั่งราชรถนะคะ
ครับ
ของ เนี่ยค่ะก็ใช้สลิงในการห้อยทั้งนั้นเลย
เรียกว่าต่างชาติเจอ Amazing เลยล่ะ
Amazing ค่ะเพราะว่าสวยและสมจริงมากๆนะคะ
โอ้โฮ อะฮะ
พระองค์ท่านน่ะเคยทรงมีรับสั่งด้วยนะคะว่า
ครับ
ถ้าไม่มีใครดูแม่จะดูเอง
อืม
ประโยคนี้ละค่ะ
ครับ
ช่วยปลุกฟื้นฟูนะคะโขนให้กลับมาได้รับความนิยมอีกครั้งและนำไปสู่การจัดแสดงโขนพระราชทานประจำตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาค่ะ
ครับ
โขนพระราชทานกลายเป็นความภาคภูมิใจในยุคปัจจุบันนะคะสำหรับการอนุรักษ์โขนไทยก็คือหนึ่งในพระราชกรณียกิจที่สำคัญของพระองค์ท่านค่ะ
ครับ ครับ
โดยหลังจากโขนซบเซาลงไปนะคะพระองค์ท่านก็มีพระราชสวนี ถ้าไม่มีใครดูฉันจะดูเองประโยคนี้นะคะทำให้เรารุ่นหลังๆแล้วก็เด็กๆรุ่นหลังๆเนี่ยได้มีโอกาสที่จะได้เห็นการแสดงโขนที่สวยสดงดงามและยิ่งใหญ่
ครับ ครับ
ในการแสดงแล้วก็ประโยคที่ว่าถ้าไม่มีใครดูฉันจะดูเองเนี่ยนะคะ เขาทางกรมศิลปากรเนี่ยเขาได้มีการจัดแสดงเป็นการแสดงถวายทอดพระเนตรในโอกาสที่ทรงแปรพระราชฐานไปประทับนะคะณจังหวัดหนองคายเมื่อปีพ.ศ.
ครับ
2546 ในการแสดงโขนครั้งนั้นเมื่อปี
ครับ
2546 เนี่ยนะคะ มีชื่อตอนว่านิ้วเพชรแล้วก็พระรามรบทศกัณฐ์
ครับ
นับว่าเป็นครั้งแรกนะคะที่โปรดเกล้าให้กรมศิลปากรได้จัดแสดงโขนถวายทอดพระเนตรเป็นการส่วนพระองค์ด้วยค่ะ
ครับ
ครั้งนั้นพระองค์มีพระราชสวนีให้มีรับสั่งชมเชยว่าการแสดงนั้นน่ะงดงาม
ครับ
พร้อมได้พระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ด้วยนะคะ
ครับ
ให้กับกรมศิลปากรเพื่อนำไปปรับปรุงเครื่องแต่งกายทรงเห็นว่าควรอนุรักษ์เพราะว่าลวดลายปักเนี่ยสวยงามมากๆอนุรักษ์
อืม อืมๆๆ
ให้เห็นความประณีตมาถึงตรงนี้เนี่ยขอเล่าส่วนตัวนิดนึงเพราะว่ามีโอกาสได้ทำงานเรื่องของเวทีแสดงอย่างนี้อยู่ช่วงเวลาหนึ่งเหมือนกัน
ครับ ครับ อืมอือๆๆ
มันจะมี part หนึ่งที่การแสดงบนเวทีเนี่ยเขาจะต้องมีโขนและส่วนใหญ่โขนเขาจะอยู่ในช่วงของตอนที่ 9ไปตอนสุดท้ายก่อนที่เขาจะเข้าช่วง
ครับ อืม ครับ
finale
อา
การแต่งกายโขนไม่ใช่ว่าเป็นซิปรูดอย่างพวกเราเข้าใจนะ
เย็บเลยเหรอ
เขาใช้เย็บค่ะ
ทุกครั้งใช่ไหม
ทุกครั้งฉะนั้นเนี่ยการแต่งตัวโขนเนี่ย
อืม
เขาจะต้องเตรียมตัวก่อน part อื่นๆในเวทีเดียวกัน
คือต้องพอดีอะใช่ไหม
และใช้เวลาในการต้องเย็บให้พอดีและแน่น
อื
นะคะเพราะว่าเหตุผลโดยเฉพาะตัวที่จะต้องเล่นเป็นลิง
มๆๆ ครับ
และยักษ์เพราะมันจะต้องมีท่าตีลังกา
อือฮึ อา
มีท่ายกท่าต่างๆ
อา
ถ้าชุดไม่พอดีและไม่แน่นดีเนี่ย
ครับ
ก็อาจจะทำให้การแสดงนั้นไม่ได้มาตรฐานพอสมควร
อื มอืม
ยากนะคะ ยากมากๆ
ครับ ครับ
แต่นั่นแหละค่ะ เป็นสิ่งที่ทำให้เราเนี่ยมีโอกาสได้ชื่นชมนะคะ ศิลปะที่คิดว่าชาวโลกนะคะ มาเห็นการแสดงโขนของประเทศไทย
ครับ
ก็คงจะรู้สึกรักโขนไม่ต่างกับพวกเราที่รู้สึกรักโขนอยู่ในขณะนี้
เอาแค่เป็นหุ่นน่ะ
อืม
หุ่นแบบโมเดลอะ
ค่ะ
ชาวต่างชาติที่เขาเห็นเขายังอ๋อแล้วพอมาดูการแสดงของจริงก็แบบ เฮ้ยเขาต้องซื้อกลับบ้านแล้วเอาไปตกแต่งเอาไปประดับที่บ้านไปวางในตู้โชว์ซึ่งเขาอลังการ
ใช่
เขาเรียกความประณีตอะนะ
สวยงามประณีตวิจิตรค่ะ
เออของช่างที่ทำอะนะเออๆนะฮะอาโอเคก็อีกหนึ่งนะฮะ เขาเรียกไงนะหนึ่ง สิ่งที่พวกเราได้เห็น นะฮะว่าของไทยเรานี่มีอะไรที่แบบหลากหลายแล้วก็อย่างที่บอกว่าเอางี้ชาวต่างชาติเห็นเรื่องของผลงานก็เนี่ยแหละไทยแลนด์ โอเคไปแล้วคุณผู้ฟังวันนี้เท่านี้นะขอบคุณสวัสดีครับ
4 โมงเย็นเป็นเรื่อง
เป็นเรื่องโดยธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม
ศูนย์ผลิตรายการและข่าวสำนักงานตำรวจแห่งชาติ